สวัสดีครับพบกับผม ช่อง Korn Takong นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถทุกคันที่มีอยู่นะครับ ก็จะมี105ปาวานแล้วก็ บังลม แล้วก็ X-Max แต่พีเซขายไปแล้วนะครับทุกคน <laughs> ไม่ต้องคิดถึงอ่ะเดี๋ยวมีตังค์เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ ก็จะพามาดูรถ ทุกคันนะครับว่า มันเป็นยังไงทำอะไรบ้างแต่งอะไรบ้าง ก่อนจะเข้าไปชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพี่กันด้วยนะครับ แต่ส่วนคลิปที่แล้วที่รีวิวท่อ X-Max นะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่นะครับ เดี๋ยวพามาดู คันแรกกันเลยดีกว่า ก็จะเป็นคันนี้ ตาม มาดูเลยครับ คันนี้ชุดบนก็มี บังไมคาร์บอนนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่ากี่บาทอันนี้เป็นรถพี่ชายผมนะครับ ใครสนใจพี่ชายผมเดี๋ยวผมขึ้นเฟซให้นะครับ พี่ฟุกตากล้องนะครับโสดด้วยพี่ชายผมทำมาหากินเก่งครับ อันนี้ก็ อันชิ้นที่สองก็จะมี ปั๊มถ่านดำนะครับ ถ่านดำแท้ อันนี้ก็ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาท ทุกคนก็น่าจะรู้ดี นะครับแล้ว ต่อมาชิ้นล่างชุดล่างครับ ก็จะมีล้อคอมยกครอบอ่ะเขาเรียกว่าคอมอะไรไม่รู้ว่าคอมลายรางน้ำป่ะ อันนี้ก็ขนาด 1.4 นะ ไม่รู้ราคาอะไร ต้องไปถามพี่ชายผม แล้วจะมีปั๊มล่างด้วยนะครับ ปั๊มล่างก็ประคังโลโก้แดงนะ อันนี้แท้นะปั๊มแท้ 5,000 กว่าบาทนะทุกคน แล้วมีไล่หนึ่งและน็อตนะคมอีกนิดหน่อย สายนี้ก็น่าจะเป็น อันนี้น่าจะไม่ใช่สายแท้นะ เพราะรถของพี่สายแท้กว่า เดี๋ยวไปดูรถคันนู้น อันนี้ก็ชุดหน้าก็จะประมาณนี้ครับ ส่วน โช้คหลังก็ จะเป็น YS นะครับ YS ตัวนี้YS ก็จะประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่แล้ว ก่อนจะเป็นตัว YS G Series ส่วน ชุดบนก็จะมี คาร์บอนนิดๆหน่อยๆ เจ้าของรถแม่งบ้า ชอบใส่อะไรไม่รู้คาร์บอนเต็มลำไปหมดเลยนะ คันนี้ว่าที่พี่ทำคลิปไปอะที่ว่าทำเครื่องใหม่อะตอนนี้เครื่องเสร็จแล้วนะ เดี๋ยว จะมาฟังสตาร์ทฟังเสียงให้ดู เดี๋ยวไปชมกันเลยคลิปเสียง ลูกเดิมครับ แคมท่อสเตอร์ อ้าวรถไม่ติด ยอ นี่ก็จะประมาณนี้รถ คันนี้ไลท์ E10 นะ จะพามาดูสเตอร์เดี๋ยวพามาดูสเตอร์ มาดูสเตอร์นะครับสเตอร์หลังสเตอร์เอ้า เดี๋ยวพามาดูสเตอร์ สเตอร์ปิดครับทุกคน <laughs> ปิดที่คอมโต้ไว้นะ อันนี้บอกกันแล้วว่าน่าจะเป็นสเตอร์ 15 26มั้ง เห็นพี่ชายมันบอก เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอผมแป๊บ เบิ้ลดังมากแล้วเดี๋ยวชาวบ้านเขาด่าคนข้างบ้านด่าเอานะครับ ต่อไปก็จะเป็นคันนี้ จะพามาดูคันนี้ คันนี้เวฟเงินแสนเคยลงคลิปไปแล้วนะคันนี้ คันนี้เคยลงคลิปไปแล้วตามจริงคันนี้มี2ชุดสีนะครับ จะมีชุดสีนี้กับ ชุดสี เขียวดำถ้าใครอยากให้พี่ใส่ชุดสีอะไรก็คอมเมนต์ลงใต้ล่างได้เลยนะใต้คลิปนะ เดี๋ยวพามาดูคันนี้ก่อน คันนี้เคยใส่ชุดสีเขียวดำมาแล้วแล้วเฟรมมันแตกก็เลยเปลี่ยนมาใส่ชุดสีนี้ก่อนเพราะไม่มีตังค์เบิกใหม่อะ ช่วงนี้ยุคโควิดด้วยก็ต้องประหยัดกันนะครับทุกคน จะพามาดูคันนี้ก่อน คันนี้ก็ชุดบนก็จะมี คันนี้ปั๊มเหมือนกันนะครับปั๊มฐานดำเหมือนกัน นี่3,000 กว่าบาท แล้วก็มี ปลอกแฮนด์ อาริยเต้200อันนี้นะ200แล้วก็จะมีชุดล่างนะครับ ชุดล่างก็จะมี จานจูปิเตอร์ 1,000 บาท spacer 700แกนน็อตนะคมคันนี้รถคันนี้ ไล่น็อตนะคมทั้งคันนะก็จะมีชุดล่างอีก ประคังโลโก้แดง สายเอิญ2,000ชุดสายแท้หัวแท้ แล้วก็จะมีที่ล็อกสายเบรกด้วยนะอันนี้ก็น่าประมาณ500มั้งพี่จำไม่ได้ละแล้วก็จะมีล้อ Excel อีกนะ Excel Asian นะครับ ขนาด 1.2 ตอนคลิปที่แล้วเสียงเครื่อง ก็ไม่ดูเท่าไหร่นี่เอาไปทำเครื่องมาใหม่แล้ว แบบโมหัวชุดหัวหน่อยก็สเต็ปแคมท่อสเตอร์เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดู อะไรอะคันนี้ก็แต่งสไตล์เรียบๆอะ ก็จะมีเดี๋ยวบอกก่อน ชุดเครื่องคันนี้เมื่อก่อนเป็นรถซื้อเก้ามาเอ้ยรถซื้อต่อเข้ามาใช่ไหม ก็สเต็ปเครื่องทำให้หมดเลยนะข้างในชุดข้างในทำให้หมดเลย รวมๆว่า เกือบ 30,000 อะ What the fuck? ได้อยู่ เบิกใหม่ทุกอย่างอะข้างในอะ แล้วก็นี่คันนี้เบิกโครงมาแล้วเป็นเลโครงใหม่หมดเลย ครับแล้วก็ จะมีโช้คหลังนะโช้คหลัง YS สีดำ อันนี้เป็น YS ตัวใหม่นะแต่ว่าสติกเกอร์ตรงนี้มันลอกออกเลยแป้ของตัวเก่าไปนะครับ แล้วมีฝาคอท่อนะคม ฝากับท่อนะคมอันนี้นะแล้วก็มีผักเท้า ฮายาเต้มั้ง เดี๋ยวดูฟังเสียงอะ ฟังเสียงดังกริ๊กกิ๊กกิ๊กกรอกก๊อกอะคน อย่าไปสนใจแล้วพี่แมงบ้า เดี๋ยวดูล้อหลังนะครับว่าดุมเดิมไม่ลื่นนะครับ เดี๋ยวดูว่าลื่นขนาดไหนเดี๋ยวดู นี่ ล้อดุมเดิมก็ลื่นเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็จะมี อันนี้นะครับมือลิงซูซูกิ อันนี้ก็ ประมาณ1,100นะรวมอันนี้กับอันนี้นะ นี่จำไม่ค่อยได้ละอะไรแต่งมันเยอะเกิน ก็จะคันนี้ก็จะ เบิกกับทุกอย่างนะก็ เฟรมเบิกเฟรมตีไปประมาณ 5,000 เบาะเบิกเหมือนกันตีไปประมาณ1,200ประมาณนี้ กันตกก็เบิกกันตกก็ประมาณ1,100ผักเท้าตรงนี้ก็เบิกเหมือนกันนะครับ ผักเท้าประมาณ1,200เบิกไม่หมดอะ ไม่มีบอกไม่พอเบิกนะจำคำคมพี่ไว้ แล้วก็ มีอะไรอีกอะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวพามาดูนี้ เดี๋ยวสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟัง คันนี้ไลท์ E85 นะ น้ำมัน E85 น้ำมันปั๊มอะ ดันโลสเต็ปดันโลนะ เสียงไม่ค่อยดุไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ขออภัยนะครับไม่ค่อยถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คันนี้มันยังไอ้นี่ไม่ได้นะ มันยังปล่อยคันเร่งไม่ได้เพราะว่าเครื่องมันเย็นนะ ต้องเบิ้ลค้างไว้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้ดูรูท่อ สเต็ปนี้จ้าชอบไหมครับผม คันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็สุดท้ายแล้ว คันสุดท้ายแล้วมาดูพระเอกของเราดีกว่า คันนี้ก็คือ X-Max ของผมนะ <laughs> ที่เพิ่งไปซื้อมาเมื่อเดือนอะไรอะซื้อมาเมื่อเดือนสิงหาเองนะ คันนี้ก็ ก่อนซื้อก็จัดอะไรไปคู่นึง ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูอะไรแบบละเอียดละเอียดเลยอะ อะไรคร่าวๆเลยนะ แล้วก็จะมาดู แล้วนี่อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นแรกนะชิ้นแรกก็จะเป็นชิวสโมกสีดำนะครับ อันนี้ก็ประมาณ500-600พี่จำไม่ได้ละไม่รู้ เฮียทางร้านเฮียเขาจัดให้นะ ก็คันนี้ก็โหลดน้าลงด้วยนะโหลดน้าลง2 นิ้ว 2 นิ้วก็จะประมาณนี้ทรงจะประมาณนี้ แล้วก็จะมี อุด กระจกก็ของ นาคมนะครับคู่200 บาท ตุ้มปลายแฮนด์เหมือนกันนะตุ้มปลายแฮนด์ก็ คู่500ของนาคม แล้วก็จะมีเบาะอะตอนแรกคลิปที่แล้วเป็นเบาะของ มาโนพระรามสี่ อันนั้นขายไปแล้วนะนั่งไม่ได้เจ็บตูด ก็ไปซื้อเบาะ ไปซับมาครับก็เป็นเอาของอันเดิมไปซับ เป็นโครงแท้นะของเดิมไปซับก็เพิ่มตังค์ที่เพิ่มตังค์1,500 1,590ถ้าซื้อขาดก็5,000กว่าบาทนะ แต่อันนี้พี่ซื้อขาดนะเอามาโนไปซับเข้ามาอีกที ก็เบาะเดิมมันยังอยู่ที่บ้านนะ ส่วนข้างหลังชุดหลังเขาจะมี อันนี้นะครับ โคมไฟ smoke กรอบไฟหลัง smoke นะ อันนี้ก็ประมาณ1,300มั้ง น่าจะ1,300ดูสองครั้งดูสองครั้งให้ดูสองครั้ง แบบ สวยอะเดี๋ยวเปิดไฟให้ดู นี่นะก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นไงแจ๋ว แล้วก็จะมี โช้ค เป็นนี้เป็นของโอลิน ตัวนี้คู่นี้ก็มันเป็นโอลินตัวไหนวะ โอลินตัวที่เป็นมือหนึ่งไทยแต่เป็นมือสองของญี่ปุ่นอ่ะ อันนี้ก็เป็น ซื้อมาใส่นะครับ ตอนแรกจะซื้อตัว19,000แต่ งบไม่ถึง เดี๋ยวโดนด่าก็เลยเอาตัวนี้มาก่อนตัวนี้12,000นะครับ โช้คตัวนี้ ต่อไปชิ้นต่อไปไฮไลท์สุด ไฮไลท์สุดก็จะเป็น ท่ออะตอมนะครับ ท่ออะตอมใบนี้ก็ ราคา 17,000นะ What the fuck 17,000 อันนี้ก็ แล้วก็จะมีอันนี้อีกอันหนึ่งที่บังโคลนอ่ะ อันนี้ก็150 บาทนะ อันนี้ซื้อมาจากร้านช่างตัวนะครับ นครปฐมนะ ท่อนี้ก็ซื้อมาจากสายมอบช็อป โช้คนี่ก็ซื้อมาจากไหนพี่จำไม่ได้โช้ค ก็เดี๋ยวฟังเสียงท่อตอมให้ฟังนะ จะบอกก่อนว่าคันนี้ เดิมๆนะครับ คลิปที่แล้วมีคนมาคอมเมนต์ที่ว่า ดังแต่ท่อพลังต่ออะไรนั่นแหละก็รถผมอยากจะบอกว่าก็รถผมยังไม่ได้ทำเครื่องนะครับ จะรอรถผมทำเครื่องก่อน เดี๋ยวมีโปรเจกต์ทำเครื่องแน่นอนเดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อก่อนครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อก่อน นี่ เดิมๆก็จะเสียงประมาณนี้นะ นี่ ครับก็ คลิปนี้นะครับก็ จะประมาณนี้นะ ถ้าใครชื่นชอบรถ3คันนี้ก็เชิญกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ